สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เจอ ปัญหาอย่างหนึ่งคือเวลา เรา เดินคอมานะครับเดินคอท่อมาปุ๊บเวลาเรา บิดใช้รอบสูงๆเนี่ยมันจะเกิดอาการสั่น ที่พักเท้านี่นะครับ วันนี้ผมก็ได้ ลองลองแก้ดู โดยการเปลี่ยน ที่ยึดท่อตัวนี้นะครับให้เป็นตัวสแตนเลสเนี่ยตัวเก่ามันจะมียางรอง ยางรองข้างในเนี่ยครับมันจะทำให้ให้ตัวได้เวลาเราบิดรอบสูงๆเนี่ย ท่อนี้มันจะสั่น สั่นแล้วมันก็จะลาม อาจจะมี ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะมากระแทกพักเท้าหรือเปล่า พักเท้านี่มันจะสั่นมากครับเหยียบไม่ได้เลย ก็พอเปลี่ยนมา ใส่ตัว ยึดท่อตัวนี้แล้วไม่มียางมันจะมี มันจะแน่นกว่าครับไม่มียางให้ตัวได้เหมือนของเดิมเดิมๆใส่แล้วมันจะสั่นมาก ใส่ไปแล้วก็ หายหายครับหายสั่นมากเลยเหลือเล็กน้อยตามปกติก็รถทำเครื่อง เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ